คนไหนจะได้ชิงเข็มขัดของนาโอยะ อิโนะอุเอะก่อนขยับรุ่น นาโอยะ อิโนะอุเอะ นักชกชาวญี่ปุ่น สถิติการชก ยี่สิบสี่ ไฟต์ ยังไม่แพ้ใคร น็อก ยี่สิบเอ็ด แชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี โอ และ ไอ บี เอฟ มีแนวโน้มว่าจะขึ้นไปชกในในรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทในอีกไม่ช้า เพราะในรุ่นแบนตัมเวทหมดตัวสู้แล้ว จากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดอิโนะอุเอะเขาบอกว่าจะยังไม่รีบร้อนสละแชมป์รุ่นแบนตัมเวททั้ง สี่ สถาบันแต่อย่างใดในตอนนี้ เขาอาจจะชกป้องกันตำแหน่งแชมป์ไปก่อนสักหนึ่งไฟต์ในปลายเดือนเมษายน หรือไม่ก็เดือนพฤษภาคมปีหน้า อีกคนที่ได้ยินข่าวว่าอยากจะข้ามมาชกกับอิโนะอุเอะก็คือฮวน ฟรานเชสโก เอสตราดา สถิติการชก สี่สิบสี่ ไฟต์แพ้ สาม น็อก ยี่สิบแปด ที่เพิ่งชกชนะโรมันกอนซาเลส ได้แชมป์ว่างรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี มา ถ้าคู่นี้ได้ชกกันก็น่าดู น่าดูมากกว่ารองแชมป์รุ่นแบนแบนตัมเวทตอนนี้ทุกคน ตอนนี้อิโนะอุเอะเป็นแชมป์ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์เขาคาด เขาแคล้วคลาดไม่ได้ชกกับสี่ทหารเสือของรุ่นอย่างโรมัน ศรีสะเกษ คัวดาร์และเอสตราดาเพราะข้ามรุ่นไปก่อน จะได้ชกกันจริงหรือไม่ครับ ถ้าได้ชกกันจริงก็น่าดูครับ คู่ระหว่างนาโอยะ อิโนะอุเอะกับฮวนฟรานเชสโก เอสตราดาคู่นี้ ถ้าเอสตราดาเลื่อนชั้นขึ้นมาชกน่าจะสนุกครับผมรอติดตามเชียร์กันได้ครับว่าไฟต์นี้จะเกิดขึ้นไหม